สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ 1789 คลิปนี้เป็นคลิปทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ก็สามารถรับชมดูคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินความรักโชคลาภประจำเดือนกันยายน 2565 ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะคำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ อาจารย์ขอเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะไพ่ใบที่1ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ คุณได้ไพ่3ถ้วย The Three of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองมีความสุขเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายสบายๆกับชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีการพบปะเพื่อนฝูง มีการเข้าสังคมใหม่ๆนะคะ หากมีปัญหามาก่อน หน้านี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปด้วยดีนะคะ อาจจะได้รับข่าวดี ได้รับของขวัญหรือของฝากจากเพื่อนฝูงคนรู้จักในเรื่องการเงินนะคะ ระวังการใช้เงินตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักและก็พัฒนาต่อจนถึงขั้นคบหาดูใจกันนะคะ ในเรื่องการงานจะมีข่าวดีรอคอยคุณอยู่ในอนาคตนะคะอาจจะมีข่าวในเรื่องของงานใหม่ มีความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือคุณอาจจะทำตัวสบายๆมากเกินไปจนทำให้ไม่รอบคอบในเรื่องการงานได้นะคะ ต่อมาใบที่2นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ คุณได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ The Nine of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะ ยังไม่เหมาะที่จะขยับขยายหรือว่า เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ อาจมีความรู้สึกอึดอัดใจและถูกจับผิด มีความกดดันมากในเรื่องงานนะคะ คุณอาจโดนจำกัดในการทำสิ่งต่างๆ มีความรู้สึกว่าถูกควบคุมจากคนที่มีอิทธิพลที่สูงกว่า มีปัญหาเข้ามาให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือคนใกล้ชิดอาจจะทำท่าทีหงุดหงิดใส่คุณก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ในช่วงนี้คือควรอยู่นิ่งๆไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็พยายามจะทำอะไรในช่วงนี้ ควรควบคุมอารมณ์เอาไว้ด้วยนะคะ รวมถึงแสดงจุดยืนของตัวเองให้ชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบคุณจนมากจนเกินไปนะคะ ต่อมาใบที่3นะคะ อนาคตของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในส่วนของเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือเหรียญ The Kings of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์โดยรวมแล้วจะมีความชัดเจนแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องการเงินการงานอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ได้รับเงินปันผล หรือมีผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ ในคนทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโชคด้านการเงินเข้ามานะคะ ค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะตั้งแต่ ดังนั้นนะคะ คุณควรตักตวงไว้มากๆนะคะ จังหวะดีๆเหล่านี้จะหมดไปเนาะ คุณจะต้องรีบตักตวงนะคะ คนที่ทำงานประจำรู้สึกว่าเจ้านายอาจจะเคี่ยวอยู่สักหน่อยนะคะ แล้วก็เอาใจยาก ดังนั้นควรรอบคอบเรื่องงานเอาไว้ด้วยนะคะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ต่อมาใบที่4นะคะ ความเป็นอยู่ที่ผ่านมานะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนกับทุกๆเรื่อง เป็นช่วงที่มีความเครียดจิตตก แล้วก็วิตกกังวลกับหลายๆอย่าง อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินหรือมีหนี้สินนะคะ ต้องระวังการค้ำประกันให้บุคคลอื่น เพราะว่าอาจจะต้องมานั่งรับผิดชอบได้นะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ ให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องความรัก อาจจะมีเรื่องให้เสียความรู้สึกจากคนรัก หรือมีปัญหากับคนรักนะคะ อาจารย์อยากให้คุณประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ค่อยคุยค่อยคุยกันอย่างใจเย็นๆนะคะ ในคนโสดนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณเหงา แล้วก็ต้องการความรักเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมาไพ่ใบที่5ก็คืออดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ เกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะคะ คุณได้ไพ่6เหรียญ The Six of Pentacles นะคะ หากในอดีตคุณได้รับความช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้นะคะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในยามที่คุณมีปัญหา มีเรื่องให้หมุนเงิน หรือจำเป็นต้อง กู้หนี้ยืมสินนะคะ แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว กิจการจะยังพอไปเรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้มีเงินเหลือในระบบมากนักนะคะหากมีลูกน้อง คุณอาจจะต้องให้คำแนะนำในเรื่องการงาน และก็อย่าลำเอียงไปที่คนใดคนหนึ่งมากเกินไป เพราะจะทำให้มีปัญหาได้นะคะ ต่อมาใบที่ 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะไพ่5ถ้วย The Five of Cups นะคะ สถานการณ์ต่างๆอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของคุณนักนะคะ อย่าเพิ่งท้อหรือว่าหมดหวังจนเกินไปนะคะ ควรระวังความคิดมากของตัวคุณเองเอาไว้ด้วยนะคะ มีแนวโน้มของความผิดหวังรออยู่นะคะ แต่หากคุณลดความคาดหวังลงได้ก็ทำให้สถานการณ์ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดนะคะ ในเรื่องความรักคุณอาจจะรู้สึกหมดหวังและก็รู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนนะคะ อย่างไรก็ตามการเปิดใจคุยกันจะเป็นสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ในการประคับประคองความสัมพันธ์ให้กลับมาดีอย่างเดิมค่ะ ต่อมาใบที่ 7 แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ คุณได้ไพ่6ถ้วยหรือว่า The Six of Cups นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในช่วงเดือนนี้ รู้สึกว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นั้น ไม่ใช่ปัญหาใหม่แต่เป็นปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และกลับมามีปัญหาในรูปแบบเดิมๆอีกครั้งนะคะ ควรมองหาวิธีการใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาดูบ้างนะคะ เพราะว่าวิธีการเดิมที่ใช้อยู่อาจจะไม่เหมาะสมหรือว่า ไม่สามารถทำให้ปัญหาหมดไปได้อย่างถาวรนะคะ ในช่วงนี้ควรใจเย็น แล้วก็อย่าแก้ปัญหา อย่าใจร้อนนะคะ อย่าแก้ปัญหาแบบใจร้อนเนาะ คุณอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวในเรื่องเดิมๆทำให้เบื่อหน่ายอย่างมากนะคะ อย่ายึดติดคิดมากเกินไปเนาะ แล้วก็ให้ยอมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆดูบ้างนะคะ ต่อมาใบที่ 8 คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนและก็ครอบครัวนะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ The King of Wands นะคะ อาจารย์มองว่ามีการติดต่อในเรื่องการงานกับผู้คนรอบข้าง อาจได้ไอเดียเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่น่าสนใจจากเพื่อนฝูงและก็กลุ่มสังคมของคุณนะคะ ในคนทำงานประจำคุณอาจจะรู้สึกว่าภาระเรื่องงานค่อนข้างหนักเป็นพิเศษ และรอบๆตัวคุณมีแต่คนเก่ง มีความสามารถทั้งนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามคุณสามารถขอคำแนะนำจากคนรอบๆข้างคุณได้ การเงินในระยะนี้จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเข้ามามากขึ้น ดังนั้นควรระวังการใช้จ่ายเอาไว้ด้วยนะคะ ด้านความรักอาจจะพบรักกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเจอคนที่มีบุคลิกดีทำงานเก่ง มีโอกาสสมหวังนะคะ ต่อมาใบที่ 9 ความคิดภายในใจแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังในเดือนนี้นะคะ คุณได้ราชินีถือไม้เท้า The Queen of Wands นะคะ คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรให้สำเร็จตามที่คุณหวังไว้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองมีพลังล้นเหลือที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายนะคะ ข้อเสียของคุณอาจเป็นเพราะคุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ และก็อาจเปลี่ยนแปลงความคิดได้ตลอดเวลา เรียกง่ายๆว่ามีโครงการที่จะทำเต็มไปหมดนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ลงมือทำสักอย่างเพราะว่าเป็นคนเปลี่ยนใจง่าย หากคุณมีความอดทนแล้วก็ใจเย็นมากกว่านี้ จะช่วยให้สามารถทำอะไรได้นาน แล้วก็ทำไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอนค่ะ
ต่อมาใบที่ 10 คือบทสรุปนะคะ คุณได้ไพ่1ดาบ The Ace of Swords นะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียด แล้วก็ต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ คุณรู้สึกเครียดแล้วก็กดดันอย่างมากนะคะ นอกจากนี้ควรระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ อาจจะไม่สบายหรือเจ็บป่วยได้ ในช่วงนี้มีแนวโน้มว่าจะมีคำพูดจาจากคนรอบข้าง หรือว่าคำพูดจาจากคนรักทำให้คนเสียความรู้สึก ควรใจเย็นแล้วก็อย่าเพิ่งโต้ตอบนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้มีปัญหาบานปลายจนถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงได้ สำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วอาจจะมีเรื่องให้เสียความรู้สึกจากคนรัก โดยไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งจะทำให้คุณเริ่มกังวลว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอาจจะไม่ราบรื่นอีกต่อไปเนาะ หากยังโสดมีโอกาสที่จะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นักนะคะ หรือมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติ หรือว่าคนแดนไกลก็เป็นได้ค่ะ อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ